สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำช่อง ยังคิดชื่อช่องไม่ออกนะ แต่ว่า นี่จะเป็นคลิปแรกนะครับ เราจะไปล่าปลาไหลกัน เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ นี่จะเป็นวิธีผูกเบ็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลอง20หลัง นี่นะครับเหยื่อของเรา ปลาหมึกแห้งของโปรดพี่ไหลเขาเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันวิธีลงเอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาถึงที่หมาย หมายแรกของเรานะครับ นี่ครับบรรยากาศ อุดมสมบูรณ์มากครับคลองอยุธยา นี่เราก็แหวก เปิดช่องทาง เพื่อจะหย่อนเบ็ดลงไป เป็นไงอาจารย์ล้วงไปเจออะไรบ้าง
ที่ดิน
มีแต่ขี้ดินล้วนครับตอนนี้
รากผักตอบผักตบ
เดี๋ยวเรามารอดูกัน อย่างที่บอกครับเหยื่อนี่ครับ หมึกแห้ง แล้วก็เบ็ด แต่สายเรานี่สายพีอี ครับตอนนี้ใส่เหยื่อแล้ว
นี่หมด
เหมาะมากครับหมายนี้ นี่ครับวิธีเกี่ยวเหยื่อ เรียบร้อยครับ ขันไม่ต้องครับขันไม่ต้องหากิ่งไม้เอาตามนี้แหละ แล้วก็มัดไว้กับไม้ ไม่ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวมันหาง่าย แล้วก็ปักลงไป อันดีด้วยอาจารย์ดีด้วยสองจอม
จะหาไม่เจอ ไม้สั้นจัด
<laughs> ไม้สั้นอีก
ไม่เป็นไร
งมสายเอางมสายเอา นี่ครับเป็นการดีดคือการเรียกปลา เดี๋ยว เราไปดูที่ต่อไปนะครับ นี่นะครับคันท้ายของเรา คันที่20เดี๋ยวตอนนี้เวลา 6:38 เดี๋ยวประมาณ สองทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเราจะมายามกัน เสียงดังดิ เป็นไงครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยดิ
จบภารกิจ
จบภารกิจ
20 คัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับตอนยาม สองทุ่มครึ่ง โอเคครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับตอนนี้ เวลาก็ เลยมาแล้วนะตอนนี้ สองทุ่ม54นะครับเราก็ได้เวลายาม ไปยามเบ็ดที่เราใส่ไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผลงานจะเป็นไง ครับไปกันเลยครับเอาละครับตอนนี้ก็ ถึงเวลายามเราก็มาดูนะครับ ผลงานของเราจะเป็นยังไง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ปักแรกเราไม่ได้นะฮะ
ปักแรก พลาด ไปครับไปต่อไปต่อ
ไม่มีปลาวิ่ง
ปักที่สอง อ้าวดึงครับดึง
มีลุ้นครับมีลุ้น
มีลุ้นครับดึงครับ เป็นไงครับ
หลุดครับ
โอ้โหโอ้ยหลุดครับปักที่สอง เราเตรียมเหยื่อมาสำรอง
ราชบุรี มีเหรอ
นี่ครับเปลี่ยนเหยื่อนะครับ
ไม่มีหรอก
ขวดก็เยอะ
เอาละครับมีลุ้นนะครับ คันนี้ อ้าวมีดึงอยู่มีดึงอยู่ กระตุกไม้ด้วย มาครับเราจะรู้
โอ้ เรียบร้อยครับ
เป็นไงครับ
ขาดต่อหน้าต่อตาครับพี่น้อง
โอ้โห
โอ้ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
กินด้วย
ดึงไหม
โอ้ย
เอาแล้วครับปลาช่อน
เนี่ยแล้วเบลอหัว
บอกแล้วตัวเบลอ ตัวที่สอง
ของวันนี้ปลาช่อน อเมซอน
แกะข้างบนด้วย
นี่ครับ
แกะๆนั่น
กำลังแกงครับตัวนี้
เฮ้ยใครเอาโทรศัพท์ส่องเบ็ด
พอได้พอได้พอได้
ตัดออกดิ
ปลดออกเลย
น้องโป๊ด
แล้วเอาเบ็ดไหนอ่ะ
เบ็ด
ออกเอาเบ็ดเก่ามาแน่
ปลดออก
แต่ปลดแล้ว เขาเนี่ยพังกันหมดหรอ
ครับนี่ครับนี่คือผลงาน ของวันนี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ